กันนี่มั่งติดต่อให้
นะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามรามอินทรา40เป็นตะกร้อ 2-2 นะครับบอลไก่เดินสายนะครับ เจ๊หน่วยเจ้าขวัญนะครับเจอกับทีมงานเจ้าบ้านนะครับป๋าแว่นซีโอกับเจ้าแม็กนะครับ เป็นเหลี่ยมเจ๊หน่วยนะครับแลกข้ามหัวแปรกับเจ้าแม็กนะครับ 2-2 นะครับ2-2 นะครับ เอาเจ้าขวัญยกเข้าไปเจ๊หน่วยปักเข้าให้เรียบร้อย 2-2 นะครับ
มาเลยหาทั่วจักรวาลอายุ56ยกอ่ะ ไม่ต้อง56ยกอ่ะ52ขึ้นมาแล้วสู้เลยทั่วโลก
ยกเข้าเสียงดังนะ
ไม่เข้ากระดาษ นั่งนี่ดิ
2 เท่ากัน
2-2 นะครับ เจ้าขวัญเสิร์ฟไปโอ้ยเสิร์ฟแรงนะครับออกนะครับ
ไม่ได้นะขวัญนะ2เท่ากัน
เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเจ๊หน่วยว่าไงเอาหมงไปอีแว่นเปิด ยกเอาเจ้าแม็กปักเข้าให้เรียบร้อย
เดี๋ยวเลยสิ
3-2เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเข้าให้เรียบร้อยไหมยังอยู่เอาแล้วอยู่ที่เจ้าแม็กมงมาเรียบร้อยเอาแล้วครับ หนีไปเป็น 4-2 แล้วครับ
แล้วแกก็มาไม่แกจะเอาหมูมะนาวมาแล้วก็ยำ แล้วก็บักดัน บักย่อม
นะเอาไม้ลูกชิ้นให้ผมหน่อย
กินเบียร์จ้ะ ย่างอยู่จ้ะ
เอาละครับยกหล่นไปนะครับเอาเจ้าแม็กปักเข้าให้
ฮะ อุ้ยทีมเดียวกันเลยเขาเที่ยวบ้านเดียวกัน ออกย่อ
เก็บขยุกขยักมันขยับ เอาเปิดเอาโยกเข้าไปยกหล่นไปนะครับ ปักเข้าให้โอ้ยปักออก
กระเป๋าหนูจองไว้เด้อ3 4 1 2 3ผู้ใดมานั่งหนูตีเบิด หนูปาพัด แล้วก็พี่จอย แล้วก็พี่ปาย
คู่ต่อไปนะครับจะเป็นทีมงานเตาปูนนะครับน้องจอนนี่นะครับป๋าโย่งเตาปูนแล้วก็น้องแคทนะครับ เอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเข้าให้เรียบร้อย เตะได้เตะไปเลยเตะคนก็เตะไป 2-6นะครับ เอาเจ้าขวัญเสือไปเอาแม็กเปิด ดีแว่นยกเข้ามาอยู่ที่เจ้าแม็กมองมาเรียบร้อย
พูดไม่ถูกว่ะ พี่หน่อยยังพูดไม่ถูกเลย
แล้วเข้ามา
โดน
ไหนไม่ค่อยไป
<laughs>
3-6นะครับ เอาเสือไปเอาพี่แว่นเปิดยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าแม็กเอ้าโอ้โหยังมงได้นะครับ6-3เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไปอยู่ที่เจนวยปักเขาให้พี่แว่นเปิดเขาเอายกเจ้าแม็กมงมาเอามงไม่ข้าม
จะไปทางอะไรวะจะไปตีทางอะไรวะ
3-6นะครับ เอาเจ้าขวัญเสิร์ฟไปเอาทับเน็ตด้วยเอาอย่างอยู่ เอาวี่นะครับ เอา ทักทายคุณออลี่นะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายก เอาโมงยอดเอาวางหลังเท้าโอ้โหครับสวัสดีครับผมทักทายนะครับคุณออลี่ วิชิตด้วยนะครับ3-6เอาเจ้าขวัญเสิร์ฟไปเอาเจ้าแม็กเปิด พี่แว่นยกเข้าไป เอาหมวงไปโอ้ยเจ้าขวัญ3-6นะครับ เอาเปิดหัว เอายก เอาโอ้โหโหม่งดีนะครับ รู้จักเอ็มละลายซับไหมครับมาช่วยลูกพี่โลดหน่อยลูกพี่โลดเดินอยู่แถวแถวเนี้ยอาจารย์โลดเดินอยู่แถวแถวนี้นะครับ
ตักก็ให้ ยกได้ก็มองได้
3-6นะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเจ้าแม็กเปิดหนึ่ง เอาพี่แว่นยกเข้ามาเอาเจ้าแม็กโมงเข้ามาโดนเข่าเจ๊หน่วยโอ้ย ถ้าเจ้าแม็กโมงได้ดีเนี่ยพี่แว่นก็มาจับไม้จับมือแต่ถ้าเจ้าแม็กโมงเสียเมื่อไหร่นะครับหูชาทันที เอาเปิดหนึ่งเอายกเข้าไป ปักเข้าให้เรา ทักทายคุณมโนมนนิติธรรมภาพรนะครับ ปักเข้าให้ครับป่านะครับมีปักเข้าป่าเข้าดงนะครับเตะขึ้นหลังคุงหลังคาแล้วครับ เตะออกท้ายสนามนะครับ เอามาแล้วครับพี่แว่นจะมาบ่นให้แม็กอยู่ทางนี้แล้วครับ
ไม่ได้ยินเสียงเหรอ
เอาเปิดหนึ่งเอายกเอาเจ้าแม็กปักเขาให้เรียบร้อย
เอ้า มาไงเนี่ยสวัสดีครับ ไปไหนไม่เล่นเลยครับขึ้นไปหน่อยนะ ยอมแล้วไปหน่อยถึงก็ยอมเลยเลย นี่นะ
ทักทายทั้ง29ท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจด้วยนะครับเราอยู่กันที่สนามรามอินทรานะครับในทุกค่ำคืนวันเสาร์นะครับ 8-3 นะครับ เอาพี่แว่นเสิร์ฟไปเจ้าขวัญเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ๊หน่วยปักเขาให้พี่แว่นเปิดได้เอายกเอาเจ้าแม็กมงเข้าไปเรียบร้อย
เมื่อกี้ดึงเยอะไปหน่อย แล้ว ดึงทุกเหลี่ยม ไป
9-3 อันนี้ไม่ใช่ดึงนะครับเสิร์ฟแรงไปหน่อยนะครับออก เอาเปิดหนึ่งเอายกสองเอาเจ้าแม็กปักเข้าให้เรียบร้อย
ก็ไม่ได้ซ้อม
9-3เอาเปิด เอาโยกอยู่ที่เจนไว้ปักเข้าให้
แฮกบังกล้องเลยบังกล้อง
เอามงไว้เรียบร้อยไหมเรียบร้อย
ทำเปย์เหรอ
เอาเปิดหนึ่งเอายกเข้ามา เอายกหล่นนะครับอยู่ที่เจ้าแม็กปักเข้าให้
ผมทำหน้าที่ดีไหม
นะครับคุณธวัชชัยนะครับทำบอกคือว่าสิทำเสื้อครับ เสื้อสั่งนะครับแต่ว่ารอประมาณกลางเดือนพฤษภานะครับ เพราะว่าคิวทำเสื้อไม่ว่างนะครับ ลงทำเสื้อพิมพ์เสื้องานเขาเยอะอยู่นะครับ30นะครับ เอาเปิดเนื้อเอา ยกหล่นนะครับอยู่ที่เจนวยให้คำตอบโอ้ยยกหล่นมานะครับเจ้าขวัญเอาเตะกันแล้วเอาเจ้าแม็กโอ้โห ดีนะครับถ้าเจ้าแม็กข้ามไม่ได้โดนหูชาแน่นอน
แล้วมึงล่ามึงจะทำอะไร
13นะครับ เอาเปิดเขา เอายก เอาเจนวยปักเข้าให้เรียบร้อย
เจ้าโอ้คู่ต่อไปเหรอ เจ้าโอ้เตะคู่ต่อไป มีดิอะไรนี่ไม่ดูแลทีมงานเลยบางขวัญเนี่ย
เอาครับพี่แว่นขึ้นนำไป11แล้วนะครับ
ให้ตังค์ต้องเอาพี่เอาก่อนเอาไว้ก่อน ให้ตังค์เอาไว้ก่อน
ทีเด็ดป่าแว่นนะครับตอนนี้ป่าแว่นนำไป 11-3 แล้วนะครับ
ทำไมทำตลาดดีมากเลยเขาก็เตะผมเมาแล้วผมเบลอร์ เอาอีกแล้วทำตลาดเลยพี่เดิน บอกงูตั้งเลยค่ากันดูแล้ว
31นะครับ เอาเปิดหัวเอาพี่แว่นยกเข้าไปเอาเจ้าแม็กปักเขาให้โดนเขาเจ๊นวยเอาเจ้าขวัญยกได้อยู่เอาเจ๊นวยมงมาเอาพี่แว่นเปิดหัวเอายกเข้าไปเจ้าแม็กเอามงเข้าไปเจ๊นวยเปิดเข้าป่าเข้าดงไปแล้ว
ไม่ออกไปยังไงก็เหมือนมึงเลย
11-3นะครับ เอาเปิด เอาโยกเอาเจ๊ด้วยปักเขาให้ลกหล่นมาอยู่ที่เจ้าแม็ก ขึ้นตั้นไปแล้วนะครับพี่แว่นนะครับ12-3แต้มเดียวเกมนะครับแมตช์พอยต์ครั้งแรกของพี่แว่นนะครับ เปิด โยก ปักเขาให้โอ้โห
ก็เขาไม่กล้าตีหาพี่หรอก
32นะครับ12-3นะครับ
นะ เรียบร้อยแล้วจบแล้วจ้า นี่ตีสั้นได้ไงวะลูก สั้น ไม่เป็นไรหลังเท้าหรืออะไรก็บอกกัน วางกันเฉยเลย
เอาเปิดหนึ่ง เอายกเข้าไป ปักเข้าให้เรียบร้อย คู่ต่อไปนะครับเป็นทีมงาน เตาปูนเดินสายนะครับ เอาเปิดหัว เอายกเอาเจ๊หน่วยมองว่าข้างหลังปีแว่นโอ้โหเปิดไม่ขึ้นนะครับ
ตียาว เรามาไม่ขึ้นนะ เข้ามาไกลอย่าให้เขาขึ้น
เอายกเข้าไปเอาเจ้าแม็กปักเข้าให้
แม็กซื้อเกมแม็ก
เอากินแล้วครับแอดมินกินข้าวมาจากข้างนอกนะครับ กินข้าวเหนียวไป3ห่อนะครับ เอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจนวยปักเข้าให้พี่แว่นเปิดได้เอายกเจ้าแม็กเอามงไปโดนหัว เอาแล้ว เอามงยอดมา จบเกมนะครับพี่เสือแว่นเอาชนะเจนวยกับเจ้าขวัญไปนะครับ อากายสมาน ผล พระสมบูรณ์นะครับ คู่ที่จบไปนะครับเป็นพี่เสือแว่นคู่กับเจ้าแม็กนะครับเอาชนะเจ๊นวยบอลไก่กับเจ้าขวัญไปนะครับ เดี๋ยวคู่ต่อไปจะเป็นค่ายเตาปูนนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ